สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rebel Incorporated ไปกันที่แมปกัญชาละกัน ไม่ดิ ฝิ่น พูดผิด ทางผ่านของฝิ่นด้วยตัวนับนางธนาคาร แล้วก็ advisor ตามนี้แล้วกันเอา farmer ไปเพราะเขตชนบทเยอะ โอเค Midnight Maple แม้จะไม่มีต้นเมเปิลก็ตาม มีแต่ต้นฝิ่นกับดอกป๊อปปี้ ตั้งตรงนี้ ข้อเสียของนางธนาคาร หรือนักบัญชีของเรา ต้นเกมมีเงินต้นทุนน้อย เดี๋ยวเงินเฟ้อไม่เอา รอสักครู่ แล้วก็อาปศุสัตว์ เกรงเสียงเกมแม่งเลย ต้องการการแพทย์จัดไป อัพไปแล้วสองระดับ การแพทย์ลงยางกำลังลง เดี๋ยวค่อยปั๊ม แล้วก็เราเอาต้านคอร์รัปชันมา ถ้าได้ขอความช่วยเหลือจาก เอ็น จี โอ จะได้ผู้เชี่ยวชาญในการลดคอร์รัปชัน มันมากันแล้ว ฝึกทหาร และเดี๋ยวจะต้องมีปฏิบัติการต้านฝิ่น ตรงนู้นเลยเหรอ ส่งเลยดีไหมอ่ะส่งเลย แม้จะรู้ว่าส่งไปก็ทำอะไรไม่ได้ มีใครต้องการอะไรอีก ยังไม่มี เงินอัพ เงิน support level เขตชนบท เกิดภัยแห้งแล้งเหรอ อ่ะส่งเงินทุนไป แต่มึงก่อกบฏ เพราะฟาร์มล่มสลาย โอ้โห ไม่มีทางเลือกนอกจากเข้าร่วมผู้ก่อการร้าย เป็นกบฏแต่ก็ยังดีนั่นอีก อืม สงสัยกูจะเป็นผู้บริหารที่ไม่ดีพอ ยังไม่เกิดเอ้าเกิดแล้วเหรอ อันนี้มันจะ ทำการประกาศไปทั่ว ทั่วเอ่อทั่วอะไรวะ ทั่วท้องถิ่นหรือทั่วชุมชนทั่วภูมิภาคเออจะพูดอย่างนี้ จะทำให้เกิดลดโอกาสการสปอนที่เหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจที่เกี่ยวกับฝิ่น ซึ่งกูอยากเจอ อันนี้เก็บฝิ่นเร็วขึ้น ไม่นี่กำจัดดอกป๊อปปี้เร็วขึ้น เอาเงินมาอัพทหารจากนั้นก็อัพต้านคอร์รัปชัน เขตว่างงานสองจุดกูอัพไปเยอะแล้วนะ มึงจะหนีไปไหนครับ เปิดแมปหน่อย โหแม่งไม่พอใจกัน ยังไม่เจอดอกป๊อปปี้ตรงไหนเลยเว้ย ต้องอัพโดรน จากนั้นก็เพิ่มการกลางอาณาเขต ต้องการ telecom จัดไป อัพคอต้านคอร์รัปชัน จะกลับกันแล้วเหรอใจเย็นดิมึง ชื่อเสียงกูกำลังลดลง เพิ่มความเร็วในการ ลาดตระเวนของโดรน ไฟฟ้า โอ้โห <coughs> โอ้ย ผู้นำเครียด โอ้ ดอกป๊อปปี้ ให้ทหารรับจ้างไป กำจัดดอกป๊อปปี้ อะไร University ไม่เอา มหาลัยไม่ต้องเยอะหรอก โอ้โห ว่างงานกันเพียบ อัปเขตเมือง มีการส่งฝิ่นขนาดใหญ่จะทำยังไงกับมันดี ทำการสังเกตการ ทำลายฝิ่นไปเรียบ ทำลายดอกออฟฟี่เรียบร้อย ลงไปตรงนั้นเหรอ มึงอย่าคิดว่าจะหนีพ้น เรือมาตรงนี้ มาตั้งรับที่เมือง ธนาคารนานาชาติ ทำการค้าฝิ่น ของธนาคาร Pay off Hell เลย ให้ความช่วยเหลือ โดยผู้ก่อการร้าย และแลกเงิน พวกเราควรตอบสนองอย่างไร Report Blackmail Report ได้เงินเพิ่มมาห้า หน่วยแล้วก็ลดความสนใจของผู้ก่อการร้ายได้ เอ๊ะมึงไปกำจัดนั่นดีกว่า สนโตขนาดใหญ่ สังเกตการต่อไป เพื่อจะได้จับหมดทีเดียว โอ้โห เก็บไม่ทัน เร็วนี้ทหารกูจะกลับแล้ว ทหาร อยู่ต่อแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งกลับ ไปไปไป ฝึกทหารต้านคอร์รัปชันจากนั้นทำการโฆษณารัฐบาล อัพน้ำสักนิด ว่างงานเพียบต้องอัพเพจภูเขา แล้วก็การฝึกฝนทั่วไป กำจัดออกบ๊อบปี้ ส่งจดหมายมาทำไม กูไม่คุยกับมึง กูไปแค่นักบัญชีธรรมดา โรงแรมหรูแป๊บหนึ่งนะมึง อัพ security นิดนึง จะได้ไม่มีใครมาก่อความวุ่นวายในโรงแรม กำจัดกองนี้ก่อนแล้วกัน กองนั้นไว้ที่หลัง ไม่สามารถสังเกตการได้แล้ว คัดเดลเหรอ ถ้าเป็นมองไม่เห็นแต่ขอติดสินบนนะเจ๊ คอร์รัปชันแม่งไอ้ห่าได้เงินเพียบ กลับได้ ไปต่อไปกำจัดควีน ตอนนี้กูจะเอา advisor ลดราคาถนนมาทำไมเนี่ยทั้งที่ไม่ได้อัพถนน อ่ะ อัพถนนซะหน่อย เลย พ่อค้ายา พ่อค้ายาเสพติด ถูกจับได้แล้ว อืม ถูกจับได้ พวกมันมีประวัติศาสตร์มายาวนานอย่างเป็นทางการ และคีจะหนี ที่จะหนีด้วยประโยชน์ของเขา แล้วเขามีอำนาจในศาลมากมาย มีเบื้องหลังมากมาย ควรทำอย่างไรดี ส่งไปให้ศาลทหารประเทศอื่น ให้ทหารศาลประเทศอื่นตัดสิน ตัดสินเองเดี๋ยวแม่งก็ติดเดี๋ยวนั่นแม่งแม่งก็ติดสินบน สงสัยแม่งจะสีเขียวกันทั้งศาล กลับได้ ลงมานี่ ฝึกทหารเพิ่มเดี๋ยวเงินกูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อัพขึ้นที่เร็ว อัพความเป็น support กับประชาชน อัพ Security อยู่ต่อก่อนบักหำหน่อย ปฏิเสธครับกูไม่คุย แม่ยังจะค้า เอ เค สี่เจ็ด กันด้วยนอกจากจะค้าฝิ่นกันแล้ว ให้พื้นที่ผู้อพยพ คอร์รัปชัน จัดการ ตรงนั้นมีอะไร มีดอกบ๊อบปี้ ไม่คุย กลับได้กองนี้ ตรงนี้มีหนึ่งกองตรงบราโวโซดาแม่ล้มเหลวว่ะ พวกมันแข็งแกร่งขึ้น เพิ่มการหาทหารครับคุณนางธนาคาร เราต้องมีสมดุลทั้งประชาชน และทหาร อาร่าและออฟจ็อบ ยังไม่ถึงอีกเหรอ ปล่อยทหารดิ โอเค ไม่มีการค้าอาวุธกัน แล้วว่างงานตรงไหนวะ อ่ะ กูอัพนี่ กูอัพนี่ เงินเฟ้อเข้าไป เงินเฟ้อ จัดการตรงเมือง ไปจัดการดอกป๊อปปี้ซะ จัดการทีละกอง ทหารกองสุดท้ายมานี่ จัดเรียบร้อย จากนั้นไปช่วยงานเขตภูเขากันซะ อัปเกรดคุก อ่ะ ยอมคุยด้วยก็ได้ นายได้มีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับฟินอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ อย่างเช่นทหารติดฝิ่นหรือประชาชนติดฝิ่น เหมือนกับรัฐบาลกูเนี่ยสายเขียวเนี่ย แม่งเต็มทั่วเมืองทั่วเมือง ตรงนั้นก็ยังว่างงานอยู่ เจ๊แจ็คเดียวปะ สปอนอัดหน้ากูเลยเขตนั้น ไม่มีงานเข้าถึง งั้นกูต้องอัพนี่ส่งมวยพนักผู้เชี่ยวชาญเขตภูเขาและเป็นวิศวกรจะได้ดำเนินการเร็วขึ้น โอเคฟินถูกกำจัดเรียบร้อย กูก็อยากรู้จะมีเหตุการณ์อะไรอีกเรื่อยๆวางอาวุธซะ โอ้โดเนทหรือไม่นานงั้นก็ต้องพิมพ์แบงค์เออล้อเล่น โฆษณาธนาคารของตัวเองซะ กองนี้กลับได้ หรือเช็คเดียวต่อกูจะสู้ถึงที่สุด ทหารหนีทหารกันทำไมวะ หนีทำไม หรือการทำตัวเป็นมิตรกับประชาชนมันยากนะ สำหรับทางธนาคาร ทหารกองทหารพวกนี้ โอ้ยตะวันออกเฉียงเหนือมึงจะสปอนกันดิ หรือโครงการที่กูส่งไปมันถูกขัดขวางโดยผู้ก่อการร้ายวะ อัพถนนเต็มที่แล้ว อัพเทเลคอม อัพไฟฟ้า อัพการศึกษา กูว่าถึงเวลาที่ต้องสร้างสถานทูตแล้ว อัพประชาธิปไตย พิมพ์แบงค์เพื่ออะไรเงินเฟ้อจะตายห่าแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว สกัดกั้นตรงนี้ก่อน เราจะโหวตนายกใหม่อีกสามปีแต่ก็จะเป็นนายธนาคารในสายเหมือนเดิม ก็เหมือนแม่งเตรียมบทไว้เรียบร้อย <laughs> บาย หยอกหนีนอกประเทศทางตะวันตกไปซะ แล้วก็นี่ อัพส้วมแม่งสกีบีดอมเดอดอม yes yes สกีบีดอมเดอดีฟดีฟส้วมคุณภาพ สกีบีดอมเดอดอม yes yes เฮ้ยมึงยังจะสปอนอัดหน้ากูอีกเหรอ อะไร power station จัดไป ไฟฟ้าแรงๆ สถานทูตสร้างมาไร้ประโยชน์ เราตัดสินกันด้วยความรุนแรงครับที่นี่ พิมพ์แบงก์ก่อนจบเกม ต่อต้านคอร์รัปชันก่อนจบเกม โอเคจบไปกับนางธนาคารและการหยุดยั้งการระบาดของสารเสพติด หรือเราควรจะเปลี่ยนชื่อตัวละครนี้ในช่องของเราจากนักบัญชีเป็นนางธนาคารดีวะ ปกติใช้ไทยเรียกว่าสาวแบงค์ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็กดซับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวกูจะเข้าเวบัวไคไปหายุกะ เออจบแล้ว